พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ในการจัดสร้างวัตถุมงคลของแต่ละพระเกจิอาจารย์ในสมัยก่อนนั้น จะมีวิธีการสร้างที่ค่อนข้างยากมาก ไม่ว่าจะเป็นตะกรุด ผ้ายัน หรือเครื่องรางประเภทต่างๆ แต่ละพระเกจิอาจารย์ก็จะมีวิธีการสร้างที่แตกต่างกันออกไป และในวันนี้เราจะมาพูดถึง สิบ อันดับผ้ายันของพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังไปทั่วประเทศไทย จะมีของหลวงพ่ออะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกับอันดับหนึ่งกันก่อนเลยครับ ผ้ายันหลวงปู่ทอง วัดลาดโยธา หลวงปู่ทอง อายนะ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม ตรงกับปลายรัชสมัยรัชกาลที่สอง เป็นบุตรของนายหวดแซ่ริม มารดาเป็นชาวมอญ ต่อมาท่านได้อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ ได้อุปสมบทณวัดเงินบางพรม ตลิ่งชัน โดยมีท่านเจ้าคุณวินัยกิจจารีเถระ อดีตเจ้าอาวาสองค์ที่สองของวัดเงินบางพรม เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาตามภาษามคธว่า อายนะ หลังจากอุปสมบทมาได้พักจำพรรษาณวัดแห่งนั้น เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย และคอยอุปถากพระอุปัชฌาย์ของท่าน ภายหลังได้ธุดงควัตรเพื่อแสวงหาโมกขธรรม เมื่อพระราชโยธาได้ก่อสร้างวัดราชโยธาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้นิมนต์ท่านมาให้เป็นเจ้าอาวาส ท่านจึงเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดราชโยธา ท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ที่เก่งมากๆในสมัยก่อน โดยท่านเป็นศิษย์รุ่นน้องของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งมีอาจารย์ร่วมสำนักเดียวกันคือ หลวงปู่แสง วัดมณีชนขันธ์ จังหวัดลพบุรี ศิษย์ร่วมสำนักอีกท่านคือ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัน โดยผ้ายันของหลวงปู่ทอง มีพุทธคุณทางด้านครอบจักรวาล กันได้สารพัด ไม่ว่าจะเป็นพูดผี กันโจร หรือกันไฟไหม้บ้าน สอง ผ้ายันหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อลุ่ง อดีตเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ ท่านได้สร้างและทำการปลุกเสกเอาไว้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จัดเป็นสุดยอดเครื่องรางประเภทผ้าอีกชนิดหนึ่งของหลวงพ่อ ที่วงการพระเครื่องโดยทั่วไปให้การยอมรับในพุทธคุณ ว่าสุดยอดจริงๆ พุทธคุณของผ้ายันร้อยแปดของท่านมีประสบการณ์ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้ที่พกผ้ายัน คนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ต่างรู้ซึ้งถึงผ้ายันของหลวงพ่อกันดี ดังนั้นใครที่มีผ้ายันร้อยแปดของท่านเอาไว้ครอบครอง ต่างก็หวนแหนกันทั้งสิ้น พุทธคุณของผ้ายันของหลวงพ่อ พร้อมที่จะถูกถ่ายเทออกมาเป็นประสบการณ์ในรูปแบบต่างๆ สำหรับพุทธคุณของผ้ายันร้อยแปด ดีทางด้านเมตตาค้าขาย เมตตามหานิยม บันดาลสุข มหาอุด อยู่ยงคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย กันปืน กันไฟ กันผี และกันคุณไสยต่างๆเป็นเลิศ สาม ผ้ายันหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระเถระผู้มากด้วยบารมี และอภิญญาทางด้านพลังจิต ด้านการรักษาโรค ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่สุนวัดบางปะหมอ และหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลโสขัน และเป็นศิษย์ร่วมอุปัชฌาย์เดียวกับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก มีอาวุโสอ่อนกว่าหลวงพ่อจงหนึ่งพรรษา ท่านเรียกหลวงพ่อจงว่าหลวงพี่เสมอมา หลวงพ่อปานท่านได้ตำราจากพระล่วงเจ้าจากสุโขทัย และได้นิมิตจากป่าช้าท้ายวัดบางนมโค ให้สร้างพระประทับนั่งอยู่เหนือสัตว์ อันได้แก่ นก ครุฑ เม่น ไก่ ปลา และหนุมาน นอกจากได้สร้างพระเนื้อดินเผาแล้ว ท่านยังได้ตำราก่อเพชร อันเป็นการชักยันต์ พระอิติปิโสบทแรกเต็มบท เดินทะแยงไปมาเป็นตาหมากรุก จนครบการเดินยันต์ พระอิติปิโสบทต้นเป็นยันทะแยง คล้ายกับยันก่อเพชร ตำราพระล่วงเจ้าเรียกว่า ชักยันก่อเพชร และผ้ายันของหลวงพ่อปาน มีอำนาจพุทธคุณ ทางด้านป้องกันภูตผีปีศาจ กันไฟไหม้บ้าน กันเสนียดจันไร และกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆ สี่ ผ้ายันหลวงพ่อจาด วัดบางกระเบา หลวงพ่อจาด ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้า ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อจาด อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก โดยมีพระครูปาจีนมุนี วัดหลวงปรีชากูล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อ้วน วัดบ้านสร้าง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์หลี่ วัดบางคาง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่ออุปสมบทแล้ว ท่านได้จำพรรษาที่วัดเกาะแก้วเวฬุวัน จังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อเรียนกรรมฐานกับพระอาจารย์จันทร์ ครั้นพรรษาที่สอง จึงได้ไปศึกษาพระปริยัติธรรมกับพระอาจารย์อยู่ วัดไกรศรี กรุงเทพมหานคร เมื่อพรรษาที่สี่ ท่านได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดบางกระเบา จังหวัดปราจีนบุรี เป็นเจ้าคณะอำเภอแขวงบ้านสร้าง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด และเป็นพระอุปัชฌาย์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ รับสมณศักดิ์เป็นพระครูสิทธิสารคุณ วัตถุมงคลของท่านที่สร้างในครั้งที่ยิ่งใหญ่คือ ครั้นที่เกิดสงครามเอเชียบูรพา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ซึ่งพระคณาจารย์ผู้ทรงเวทวิทยาคมทั่วประเทศ ก็ได้จัดสร้างวัตถุมงคลแจกทหารกันในปีนี้เป็นพิเศษ ส่วนหลวงพ่อจาดท่านสร้างเหรียญนั่งเต็มองค์ ด้านหลังเป็นพระมหาอุดนั่งอยู่กลางดอกบัว มีเนื้อเงินลงยาและเหรียญทองแดง ได้มีผู้ประจักษ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์กันเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อจาดท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตรงกับสมัยรัชกาลที่ เก้า รวมอายุได้ แปดสิบสี่ ปี หกสิบสาม พรรษา วัตถุมงคลที่ท่านสร้างไว้ก็มีมากพอสมควร แต่ในปัจจุบันนี้เริ่มหายากเต็มที เช่น ตะกรุด เสื้อยัน ผ้ายัน และเหรียญรุ่นต่างๆ ต่างมีประสบการณ์กันนับไม่ถ้วน จนทหารไทยได้รับฉายานามว่าทหารผี เพราะยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย ดังนั้นผ้ายันของหลวงพ่อก็มีพุทธคุณไม่แพ้กัน เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลังที่น่าสะสมและมีราคาค่อนข้างสูง ห้า ผ้ายันหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อจง ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังของเมืองกรุงเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ท่านได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม และพุทธบริษัททั้งหลาย โดยมิได้เลือกชนชั้นวรรณะ ใครขออะไรท่าน ปลดทุกข์คลายโศกให้ด้วยจิตใจที่มีเมตตา แม้ท่านจะมรณภาพไปนานแล้ว แต่เราลูกศิษย์และผู้ที่เคารพศรัทธายังคงรำลึกถึงท่านเสมอ และท่านยังเป็นพระสหธรรมิกกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค และหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในด้วย หลวงพ่อจงเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ที่อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่ออายุได้ สิบเอ็ด ขวบ ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดหน้าต่างใน จนอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า จึงได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดหน้าต่างใน โดยมีหลวงพ่อสุนวัดบางปาหมอ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อินวัดหน้าต่างนอก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์โพวัดหน้าต่างใน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าพุทธสโร หลวงพ่อจงได้ศึกษาอักษรไทยและขอมกับพระอาจารย์โพ เจ้าอาวาสวัดหน้าต่างใน ผู้เป็นพระอนุสาวนาจารย์ของท่าน ท่านพระอาจารย์โพองค์นี้เชี่ยวชาญชำนาญในพระเวทวิทยาคมยิ่งนัก อีกทั้งยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอ ต่อมาท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์เรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อปั้นวัดพิกุล และหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอ จนเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ชำนาญ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ได้เกิดสงครามอินโดจีนขึ้น ชื่อเสียงของท่านได้เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปในแผ่นดินสยามประเทศ เนื่องจากท่านได้สร้างวัตถุมงคลแจกจ่ายให้กับตำรวจ ทหารที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในขณะนั้น รวมถึงประชาชนทั่วไป วัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นนั้นประกอบด้วย เสื้อยันสีแดง ตะกรุดโทน ตะกรุดคู่ สิบสอง ดอก ตะกรุดคู่ ยี่สิบสี่ ดอก และพระเครื่อง เหรียญปั๊มโลหะ ปี สองสี่แปดสี่ ปี สองสี่แปดห้า และผ้ายัน เป็นต้น และท่านยังได้รับอาราธนานิมนต์ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆ อย่างหลายสถานที่ หลวงพ่อจง มรณภาพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปี สิบ เดือน พรรษา เจ็ดสิบสอง จากข้อมูลที่กล่าวมา จะเห็นได้ว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก และผ้ายันของหลวงพ่อก็มีพุทธคุณที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน และหายากมากในสมัยนี้ พุทธคุณของผ้ายันต์ของหลวงพ่อจง จะเน้นไปทางมหาอำนาจ กันโจร กันไฟ กันได้สารพัดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจและคุณไสยมนต์ดำ หก ผ้ายันต์พัดโบก หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ผ้ายันต์พัดโบกของหลวงปู่ทิมนั้น ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งมนตรา ยอดวิชาพัดโบกของหลวงปู่ทิม จะมีพุทธคุณในด้านปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เสริมดวง โชคลาภ ดีทางด้านค้าขาย เมตตามหานิยม และการภัยเป็นอย่างดี สุดยอดวิชาพัดโบกของหลวงปู่ทิม ได้เคยสร้างชื่อเสียงลือลั่นมาแล้ว ซึ่งท่านได้เคยปลุกเสกพยัญพัดโบกลอยขึ้นมาจากถาด ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้ร่วมพิธี ซึ่งพยัญพัดโบกของท่านได้เขียนตามตำราโบราณที่ท่านได้เคยศึกษามา หลวงปู่ทิมได้ปลุกเสกนานมาก จึงได้ออกมาแจกจ่ายผู้มีจิตศรัทธาและลูกศิษย์ลูกหา นำไปบูชาประจำไว้ที่บ้านเรือน รถ ร้านค้า นำพาสู่ความเจริญรุ่งเรืองดีเยี่ยม และการคุณไสย ลมเพลมพัด การพูดผีปีศาจ และอาถรรพ์ชั่วร้ายได้ดีเยี่ยม พุทธคุณครอบจักรวาล ครบทุกด้าน มีทั้งเมตตา ป้องกัน คุ้มครองภัยได้สารพัด เจ็ด ผ้ายันหลวงพ่อท่านคล้าย วัดสวนขัน รุ่นแรก ปี สองพันห้าร้อย สุดยอดของผ้ายันเมตตาค้าขายยอดนิยมอันดับหนึ่งของหลวงพ่อคล้าย ที่ได้จัดสร้างขึ้นอย่างเป็นทางการในยุคแรกๆ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ นามสมณศักดิ์ท่านคือ พระครูพิสิทธิ์อรรถการ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช พ่อท่านคล้าย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสี่ ปีชวด จศ หนึ่งสองสามแปด ลศ เก้าสิบห้า ที่บ้านโคกถือ ตำบลช้างกลาง กิ่งอำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้นอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ได้เข้าพิธีอุปสมบทณพัทธสีมา ที่วัดบางม่วง โดยมีพระอาจารย์กลาย คังคาสุวรรณโน เจ้าอาวาสวัดหาดทรายสูง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์สัง วัดไม้เลียง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ทอง เจ้าอาวาสวัดวังม่วง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และมีพระอาจารย์ล้อม เป็นผู้ให้สรณคมและศีล ได้รับฉายาว่า จันทสุวรรณโน แล้วได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดทุ่งปอน หรือวัดจันดี เมื่อครั้นถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ตรงกับแรมเก้าค่ำ เดือน สิบสอง ปีจอ พ่อท่านจะต้องเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์ เนื่องในงานพุทธาภิเษกที่คณะพุทธบริษัทจังหวัดนั้นนิมนต์ไว้ เวลา สิบหกนาฬิกาของวันเดินทาง คณะศิษย์บอกว่าพ่อท่านคล้ายอาพาธกระทันหัน จึงต้องนิมนต์พ่อท่านขึ้นรถด่วนเข้ากรุงเทพ วันรุ่งขึ้นได้นำพ่อท่านเข้าโรงพยาบาลพระมงกุฎในวันนั้น แพทย์ได้พยายามรักษาจนเต็มความสามารถเป็นเวลา สิบสี่ วัน อาการมีแต่ทรงกับทรุด ครั้นถึงวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาที พ่อท่านคล้าย มรณภาพลงด้วยอาการอันสงบ รวมสิริอายุ เก้าสิบหก ปี แปด ผ้ายันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ พระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเดิมพุทธสโร ผู้ได้รับสมญานามยกย่องว่า เทพเจ้าแห่งเมืองสีแคว ครั้นเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้จัดสร้างวัตถุมงคลมากมายหลายรุ่น ท่านได้สร้างพระเครื่อง เครื่องรางของขลังไว้มากมาย เป็นที่เลื่องชื่อ มีประสบการณ์ความศักดิ์สิทธิ์ปรากฏอยู่มากมาย เครื่องรางเหล่านี้ก็มีนางกวัก ตะกรุด ผ้ายัน รอยเท้า มีดหมอ แหวน เป็นต้น หลังจากที่หลวงพ่อเดิมอุปสมบทณวัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์แล้ว ได้เดินทางกลับมาจำพรรษาอยู่ณวัดหนองโพ เพื่อศึกษาเล่าเรียน ท่านได้ตั้งต้นศึกษาหาความรู้เป็นการใหญ่ รวมทั้งได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย และท่องพระคัมภีร์วินัยกับหลวงตาชม วัดหนองโพ ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม และวิชาอาคม กับนายพันชูพันธ์ ฆราวาสผู้ทรงวิทยาคุณของบ้านหนองโพ ภายหลังนายพันถึงมรณกรรม ได้ไปศึกษาเล่าเรียนกับหลวงพ่อมี ณ วัดบ้านบน ตำบลม่วงหัก อำเภอพยุหคีรี นอกจากนี้ยังได้ศึกษาพระธรรมวินัย และวิชาอาคม กับพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆอีกมากมาย ความขลังของเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเดิม เป็นที่ประจักษ์สายตามาแล้วนับไม่ถ้วน เมื่อสมัยสงครามเอเชียบูรพา มีประชาชนพากันไปหาหลวงพ่อวันละมากๆ นอกจากจะขอของขลังแล้ว ยังพากันหาซื้อผ้าขาว แล้วเอาน้ำหมึกไปทาที่เท้าหลวงพ่อ แล้วยกขาของหลวงพ่อ เอามากดลงผ้าที่เตรียมไว้ บางคนก็กดรอยเท้าเดียว บางคนก็กดสองรอยเท้า แล้วก็เอาผ้าผืนนั้นไปเป็นผ้าประเจียดสำหรับคุ้มครองตัวเอง ฝ่าเท้าของหลวงพ่อต้องเปื้อนหมึกอยู่ตลอดทุกวัน ดังจะเห็นได้ว่า อำนาจพุทธคุณของของขลังหลวงพ่อนั้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ต่างมีความศักดิ์สิทธิ์กันทั้งสิ้น เก้า ผ้ายันต์รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม หลวงพ่อเต๋ท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก และหลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง สองเกจิดังในสมัยโบราณ รวมทั้งท่านยังได้ศึกษาวิชาเพิ่มจากฆราวาสอีกสองคน หนึ่งในนั้นคืออาจารย์ดังของเขมรในสมัยโบราณ ซึ่งเป็นผู้สอนวิชาการสร้างกุมารทองให้แก่หลวงพ่อเต๋ ในยุคต้นๆ หลวงพ่อจะสร้างเป็นเครื่องรางเสียส่วนใหญ่ โดยเฉพาะตะกรุดหนังหน้าผากเสือ แต่ในชุมชนวัดสามงามในสมัยโน้น มีพวกโจรชุมมาก เขาปล้นบ้านเรือนต่างๆ หลวงพ่อเต๋จึงได้ริเริ่มสร้างกุมารทองขึ้นมา เพื่อคุ้มครองบ้านเรือน กุมารทองของหลวงพ่อไม่เพียงแต่คุ้มครองบ้านเรือน ยังให้โชคลาภ แถมมีเมตตามหานิยม พวกร้านค้าต่างๆในท้องถิ่น นิยมบูชาประจำร้าน เอาไว้เรียกลูกค้าเข้าร้าน เรียกได้ว่าหลวงพ่อเต๋ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งกุมารทองในยุคสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ และผ้ายันต์หลวงพ่อเต๋รุ่นแรก จะเป็นรูปครึ่งองค์ สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สร้างใกล้เคียงกับกุมารทองรุ่นสองหรือรุ่นสาม ซึ่งมีพุทธคุณไม่แพ้กับกุมารเลยก็ว่าได้ เอาไว้คุ้มครองบ้านเรือน แถมมีเมตตามหานิยมอีกด้วย และสิบ ผ้ายันต์ค่ายกล หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม ผ้ายันต์ค่ายกลของอาวรกยักษ์ ยักษ์ท่านนี้มีบันทึกอยู่ในพุทธประวัติ อยู่ในบทสวดพาหุง และหลวงพ่อกวย ท่านได้ตำรามา จึงได้ลองทำผ้ายันแบบนี้ดูบ้าง แต่แปลกท่านไม่ยอมใช้ผ้าแดง คงกลัวอาถรรพ์จะแรงไป ตอนออกผ้ายันมาใหม่ ก็มีคนนำไปลองยิงเหมือนกัน แต่ยิงไม่ออก ผ้ายันค่ายกลจะมีขนาดใหญ่มาก คนจึงไม่นิยมพกพา ประสบการณ์จึงมีน้อย ไม่เหมือนผ้ายันแบบอื่นของท่าน เช่น ผ้ายันต์แปดทิศ คนพกไปรบที่ลาว มีประสบการณ์เล่าจนไม่หมด มีครูอยู่คนหนึ่งถูกฟ้องร้อง ด้วยคดีเช็ค และคดีอย่างอื่นอีก มีพยานหลักฐานแน่นมาก วันที่เขาจะขึ้นศาล เหลือบไปเห็นผ้ายันต์ค่ายกล จึงหยิบมาอธิษฐานถึงหลวงพ่อกวย และอานุภาพผ้ายันต์ค่ายกลที่หยิบมาเช็ดหน้าตา พอฟังคำพิพากษาทำให้งงมาก ศาลตัดสินใจยกฟ้องเฉย มีอีกคนหนึ่งเช่าผ้ายันต์มาจากวัด ได้เผลอทำตกพื้น วันนั้นทั้งวันบ้านเขามีแต่เรื่องทะเลาะกันทั้งวัน เพราะผ้ายันต์ค่ายกลมีข้อห้ามอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง ห้ามเอาไปตีหัวคน อาจทำให้คนที่โดนตี สติปั้มปั้มเป๋อเป๋อหรือเป็นบ้าได้ และสอง ห้ามทำตกพื้น และทั้งหมดนี้ก็คือการจัดสิบอันดับผ้ายันต์ที่มีผู้นิยมมากที่สุด ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามีผ้ายันต์ที่แรงกว่าผ้ายันต์ที่แอดมินได้จัดอันดับในวันนี้ ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ เพื่อที่แอดมินอาจจะได้จัดอันดับผ้ายันต์นี้มาอีกรอบหนึ่ง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่